ต้องบอกก่อนฮะว่าช่วงนี้กระแสดราม่าของเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยก็ยังไม่ค่อยจางหายไปเท่าไหร่เลยนะครับ กับการที่ตัวเกมนั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของเกมเนี่ยก่อนจะวางจำหน่ายนะฮะ ทางนักพัฒนาเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงตัวเกมว่ามันเจ๋งแบบนั้นแบบนี้ หรือพยายามพูดเชิญชวนให้กับเหล่าผู้เล่นนะฮะรู้สึก hype และก็อยากเล่นมากๆ จนเกมเนี่ยมียอดสั่งจอง pre-order มากกว่า แปด ล้านครั้งเลย แต่พอตัวเกมออกจริงๆนะฮะกลับไม่มีอย่างที่หลายๆคนเนี่ยคาดหวังเอาไว้ เพราะเคยมีคนนะฮะไปค้นหาข้อมูลบางอย่าง และกลับพบว่ามันมีระบบต่างๆที่ทางนักพัฒนานะฮะตัดทอนออกไปเยอะ เนื่องจากการที่นักพัฒนานะฮะคาดการเวลาการพัฒนาเนี่ยผิดพลาด หรือว่าบางระบบที่ถูกใส่เข้ามาลวกๆในวินาทีสุดท้าย เช่นระบบเหล่าตำรวจนั่นเอง นอกจากนั้นนะฮะตัวเกมก็ยังมีปัญหาเรื่องของการ Optimize ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างแย่ ทั้งเรื่องบั๊กในเกมที่เยอะ โมเดลโหลด texture ไม่ทัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยสามารถเล่นได้ดีเฉพาะเครื่องคอมพิวเตอร์บางเครื่องนะฮะที่มีราคาประมาณ ห้าหมื่น บาท up หรือว่าคอนโซลยุคใหม่อย่าง พี เอส ไฟว์ และ Xbox Series X เท่านั้น จนล่าสุดนะฮะทางนักพัฒนาเนี่ยก็ได้ออกมาขอโทษ และจะนำตัวเกมกลับไปแก้ไขแผน ดี แอล ซี หรือว่าออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็เลยต้องถูกเลื่อนกันออกไปหมดเลย จริงๆแล้วเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะฮะไม่ใช่เกมแรกที่ทำแบบนี้ กับการโม้โอ้อวดเกมของตัวเองเกินจริงนะฮะ และพอปล่อยเกมออกมาเนี่ยก็กลับไม่เป็นแบบที่คาดหวัง เราลองมองย้อนกลับไปนะครับ เมื่อปี สองพันสิบหก เคยมีหนึ่งเกมนะฮะที่มีชื่อว่า No Man's Sky ที่เป็นเกมแนวไซไฟสำหรับอวกาศก็โดนพูดถึงเหมือนกัน แน่นอนนะฮะว่าประเด็นดราม่าของ No Man's Sky เนี่ยมันก็มีหลายเรื่อง ก่อนหน้าที่เกมเนี่ยจะออกทางนักพัฒนานะฮะที่เป็นคนดูแลโปรเจกต์นี้อยู่อย่างคุณชอนเมอร์เล่ก็ได้เคยออกมาให้สัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆ ถึงความเจ๋งของเขานะฮะ เราเนี่ยจะสามารถสำรวจดวงดาวต่างๆได้ ได้มากมายเป็นล้านดวงดาว หรือจะเป็นระบบ multiplayer ให้เราเนี่ยสามารถเล่นกับเพื่อนได้ แต่พอตัวเกมออกจริงๆนะฮะ กลับพบว่าระบบพวกนั้นเนี่ยกลับไม่มี แถม multiplayer ของเกมเนี่ยก็ไม่ได้ถูกใส่เข้ามาด้วย เพราะว่าระบบนี้ก็ยังพัฒนาไม่เสร็จดี หรือจะเป็นเรื่องปัญหาการ Optimize เกี่ยวกับกราฟิกที่ทำออกมาได้ค่อนข้างแย่นะฮะ frame rate นี่ร่วงกระจายเลยจะทำให้เหล่าเกมเมอร์พากันสวดยับเหมือนกันนะ และเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะฮะก็เกิดประเด็นสำหรับ สอง เกมนี้ขึ้นใหม่ครั้งหนึ่ง แถมเกิดจากผู้กำกับเกมคนหนึ่งนะฮะที่มีชื่อเสียงในด้านเกมอินดี้อย่างคุณโทมัสมาเลอร์ ประธานบริษัท Moon Studio ผู้พัฒนาเกม Ori and the Blind Forest และ Ori and the Will of the Wisps โดยแกเนี่ยได้เป็นคนไปโพสต์ในกระทู้เว็บบอร์ดของเว็บไซต์ Reset Era บอกว่าเกม No Man's Sky และก็ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยคือการจงใจหลอกลวงผู้เล่นโดยตรง ที่โฆษณาเกมเนี่ยเกินจริง โดยทางคุณโทมัสมาเลอร์นะฮะได้เปรียบเปรยการกระทำของทั้งสองเกมนี้ว่าเป็นแบบ Gaming Snake Oil Salesman ถ้าให้เราแปลจากภาษาอังกฤษเป็นไทยเนี่ยก็คือคนขายน้ำมันงู แต่ถ้าให้เปรียบเทียบกับ culture บ้านเราก็คือคนที่แสดงโชว์งูอะอับดุลเอ้ยอะไรแบบนั้นฮะสมัยก่อนนะครับที่ชอบหลอกขายของขลังนั่นแหละ จริงๆแล้วโมเดลการโฆษณาเกมเกินจริงเนี่ยทาง Cyberpunk และก็ No Man's Sky ไม่ใช่เจ้าแรกที่ทำนะครับ แต่หนึ่งในนักพัฒนาเกมที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการโม้เกินจริงอย่างคุณปีเตอร์โมลินิวนักพัฒนาเกมดังอย่าง Fable ที่เรารู้จักกันดีก็เคยทำมาแล้วนะครับ ซึ่งตัวเขาเนี่ยชอบออกมาพูดถึงตัวเกมเกินจริง อย่างเช่นเขาเคยบอกว่า Fable นะครับจะเป็นเกมที่ทุกอย่างเนี่ยดำเนินเรื่องเหมือนเราเนี่ยใช้ชีวิตจริงๆ เรานะฮะจะได้ใช้ชีวิตในฐานะฮีโร่ของเกมตลอดช่วงชีวิตของเขา เราจะมีลูกได้ ปลูกป่าเอาไว้ที่บ้าน แล้วก็ดูมันเจริญเติบโตไปพร้อมกับเราได้ สามารถทำรอยบนต้นไม้เอาไว้ได้ และต่อให้เวลาผ่านไป สิบ ปี มันก็ยังอยู่ แถมยังมีอิสระ สามารถซื้อบ้านทุกหลังในเกมได้ ทุกอย่างที่เราทำในสมัยเด็กมันจะมีเอฟเฟกต์ผลกระทบตามมาเมื่อเราโตขึ้น แบบอย่างเห็นได้ชัดเลย คือแบบมันเยอะมากๆที่แกพูดไว้นะฮะ ถึงแม้ว่า Fable นะฮะจะเป็นเกมที่หลายๆคนเนี่ยให้คำชมเยอะถึงความยอดเยี่ยมของมัน แต่ตัวเกมนะฮะมันก็ไม่ได้มีระบบทุกอย่างเหมือนที่คุณโมเลนิวเคยบอกไว้ ซึ่งมันทำให้แฟนๆสมัยนั้นหัวเสียกันพอสมควร แต่ตอนนั้นโซเชียลมันอาจจะยังไม่แรงเหมือนตอนนี้นะฮะ ดราม่าก็เลยอาจจะไม่เท่าตอนนี้ ซึ่งสุดท้ายแล้วแกก็ได้ออกมาสารภาพว่าที่แกทำไปทั้งหมดเพราะว่าเม็ดเงินเท่านั้นแหละ กลับมาที่ทางคุณมาเลอร์กันต่อนะครับ ตัวเขาเนี่ยบอกว่าเขาเป็นเหยื่อของการ hype ของการโปรโมทเกมเกินจริงจาก No Man's Sky ด้วย เพราะว่าในช่วงหนึ่ง No Man's Sky เนี่ยก็เคยเอาชนะเกม Ori and the Blind Forest ของเขาในการลงหน้าปกนิตยสาร เพราะว่าหลายๆคนคิดว่ามันคือเกมที่ดีมากๆ จากปากของคุณชอนเมอร์เล่นะฮะ และอย่างที่เรารู้กันดีนะฮะ หลังจากที่เกมออกมาก็คือพังหมดเลย โดยเขาเนี่ยก็ยังสื่อว่าเราไม่ควรให้อภัยเกมพวกนี้เลย ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วระบบ No Man's Sky ต่างๆ ที่ไม่มีในช่วงแรกจะถูกใส่เข้ามาในตอนหลัง จนตอนนี้เกมมันเหมือนกับตอนแรกที่เขาโม้ไว้ จนตอนนี้เนี่ยตัวเกมเนี่ยได้รับคำชมอย่างมากมายนะครับ แต่มันก็เคยเฟลมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยเป็นเรื่องที่ตราตรึงใจของเราตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยนะ และไม่พอแค่นั้นนะ เพราะว่าทางคุณมาเลอร์ก็ได้พูดไปถึงเกมยักษ์ใหญ่อย่าง Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด อีกด้วยว่าเกมนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยบั๊กที่มหาศาลจนเกิดประเด็นต่างๆออกมา ทั้งเรื่องถูกฟ้องเกมถูกถอดออกจาก store ของ Sony ผู้เล่นขอคืนเงิน blah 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 เยอะแยะไปหมดนะครับ เหตุเพราะว่าทางฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์ของทาง ซี ดี Projekt Red ก็ดันไปพูดเกินจริงแบบเดียวกับ No Man's Sky ที่เคยทำไว้ โดยการทำให้หลายๆคนเชื่อว่านี่คือเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สุดยอดเกมแห่งปี สองพันยี่สิบ และมันก็คือ จี ที เอ ในมุมมองบุคคลที่หนึ่ง การสร้างภาพต่างๆทำให้ทุกคนเนี่ยประทับใจ จนมีการพรีออเดอร์เยอะอย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปนั่นเองนะครับ โดยเขายังบอกอีกว่าเหล่าผู้เล่นเกมและเหล่าสื่อเนี่ยไม่ควรเพิกเฉยต่อประเด็นนี้ และต้องจริงจังกับเรื่องนี้ให้มากขึ้น เพราะเราคือผู้เสียหายนะครับ ซึ่งในกระทู้นั้นนะฮะก็ได้มีแฟนๆออกมาให้ความคิดเห็นทั้งด้านบวกและก็ด้านลบ ซึ่งทางคุณโทมัสมาเลอร์ได้พูดถึงการที่เขานั้นออกมาพูดแบบนี้ มันคือการโจมตีนักพัฒนาเกมหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าไม่ใช่แบบนั้น เขาเพียงแค่ไม่โอเคกับการหลอกลวงคนอื่นอย่างเปิดเผยแบบนี้เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นประมาณ สองถึงสาม วันเนี่ยคุณมาเลอร์เองก็ได้ออกมาขอโทษเรื่องนี้แล้ว โดยบอกว่าการที่เขาพูดแบบนั้น เขาเองเนี่ยใช้อารมณ์เกรี้ยวกราดมากไป รวมถึงก็ยังทิ้งท้ายไว้ว่าไม่สำคัญหรอกว่าตัวเกมนั้นจะเป็นยังไง ขอเพียงแค่อย่าขายฝันด้วยคอนเทนต์ต่างๆ ที่มันไม่มีอยู่จริง อย่าหลอกลวงคนอื่น และในฐานะหัวหน้านักพัฒนาเกม Ori and the Will of the Wisps แกเองก็ชอบความคิดเห็นของครีเอเตอร์และแฟนๆเกมเหล่านั้น ที่มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนคอมเมนต์เพื่อที่จะนำสิ่งเหล่านั้นไปแก้ไขปรับปรุงเกมของพวกเขาต่อไป ถึงแม้ว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ได้หายไป แต่ก็อยากให้นักพัฒนาเกมรายอื่นเห็นความสำคัญและจริงจังกับเรื่องนี้มากขึ้น ต้องบอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่คุณมาเลอร์พูดออกมานั้น แกเองรู้ดีว่าการกระทำสไตล์แบบปีเตอร์โมลินิวโมเดลนั้นนะฮะมันก็ส่งผลดีในหลายด้านเหมือนกันนะ แต่แกเองก็อยากจะให้สื่อเนี่ยมองในหลายด้านเหมือนกัน แทนที่จะซื้อเกมเพราะว่าความไฮป์นั่นเองนะครับ และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อพวกเรานั้นมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้นะฮะพวกเรา G-Content ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีฮะ